Hello welcome to JOHNsROOM นะฮะ วันนี้คำถามคือของเราพามาพบกับ therapist สาวสุดสวยที่มีความเชี่ยวชาญในด้านความรัก เรามาดูกันว่าจอห์นจะไปถามอะไรของเขา และเขาจะให้คำตอบอะไรจอห์นได้บ้าง ไปดูกัน
สวัสดีค่ะ
แสดง <laughs> มาแบบว่าเปิดคลิปกันแบบจริงจังมากๆนี่นะครับผมมาต้อนรับเพื่อนคนต่อไปของจอห์นชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเฟืองนะคะ เรื่องรินอังสนานุเคราะห์เฟืองเป็น psychotherapist ถ้าจะให้ specific ลงไปก็คือเฟืองเป็น relationship therapist นะคะ หรือว่านักจิตบำบัดด้านความสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจเกี่ยวกับสุขภาพจิตชื่อว่า Beautiful Madness by มาเฟืองนะคะ แล้วก็เป็น co-host podcast Life Crisis นะคะ podcast สุขภาพจิตของทางช่อง The Matter ค่ะ
อือหือ
มันต้องมองกล้องไหนนะเธอ เอาอีกแล้ว
มองกล้องนี้มองกล้องนี้
โอเคโอเค
<laughs> เยอะไปหมดซึ่งอันนี้คือเราจะแบบถ่ายแบบ uncut เลยนะเอาให้มันแบบ joy ๆสนุกสนุก
ใช่แล้วก็จะบอกว่าไม่มีสคริปต์นะทุกคน ถ้าใครคิดว่าฉันทำไมพูดติดขัด เพราะว่าไม่มีสคริปต์นะ
เพราะคือนี่คือแค่มากินข้าวกันแล้วเสร็จปั๊บรู้สึกว่าถ่ายแล้วกันแล้วคือหัวข้อก็คือคิดสดๆร้อนๆเลย
ใช่ ใช่ อืม
จากเหตุการณ์จริงดังนั้นคือวันนี้คำถามของจอนก็คือถ้าสมมติว่าเราเนี่ยกลัวในการมีความรักมากๆและถึงแม้นะว่าแบบมีคนเข้ามาจีบเราด้วยนะแล้วชอบเขาด้วยแต่ก็รู้สึกว่ากลัวไม่กล้าที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไม่กล้าที่เราจะ
แล้วชอบเขา
commit หรือว่าเริ่มไปนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าถอยมาดีกว่าไม่กล้า commit มันควรทำยังไงเราควรจะต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเองอะไรยังไงอะ
คือใดๆอ่ะขอ disclaimer ไว้ก่อนว่าsession นี้เรามาพูดคุยเมาท์มอยเนอะมันใช้แทน therapy
แบบ friend
session ไม่ได้นะ แล้วก็สิ่งที่เฟืองกำลังจะแชร์ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนหนึ่ง ถูกปะคือแค่จะฉายภาพให้ดูว่า
อืม
ถ้าใครที่อยากมาเข้า therapy หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณคิดว่ามันแค่เป็นการฟังนักจิตพูดอะไรให้ฟังจริงๆไม่ใช่เพราะมันจะมีการ explore ตัวเองอะไรเงี้ยเยอะมากเนอะแต่ว่าถ้าแค่ด้วยคำถามที่ว่าคนคนหนึ่งก็อยากมีความสัมพันธ์นะ แต่ว่ากลัว คือเวลาที่เราพูดถึงความกลัวมันแปลว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งในอดีต หรือว่าในความทรงจำของเรา หรือว่าเราอาจจะเคยไป witness เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นกับใครที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยมันเป็นเรื่องน่ากลัว
ประสบการณ์ อ๋อ อืม
เช่นนะ มันก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะผ่านความสัมพันธ์ที่แย่มากๆที่มันเจ็บมากๆ
อืม
เฟิร์นก็เคยได้ยินคนพูดว่ามันไม่ใช่ว่าไม่อยากจะรู้จักใครใหม่เลย แต่ว่ามันไม่พร้อมที่จะเจ็บอีกอะมัน
อืมอืม
ไม่มีใครอยากจะเจ็บแล้วถูกป่ะโดยเฉพาะถ้าคุณเคยเจ็บมามากๆ เจ็บแบบไม่คิดว่าจะมีชีวิตต่อได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเจ็บเบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นกรณีนี้อะเฟิร์นก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่ามันง่ายเว้ยที่เราจะ hold on to the pain หรือว่ายึดติดกับความเจ็บนั้นไว้แต่ในความเป็นจริงเหมือนกันเลยก็คือคุณรอดมันมาได้ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่แย่ขนาดไหน ซึ่ง hopefully ขอให้ไม่เจอแต่ว่าถ้าไม่ว่าคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่แย่ขนาดไหนคุณก็จะรอดมาได้อีกเหมือนกัน เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราจะ survive มันยังไง อันนี้พูดถึงสภาพจิตใจก่อนเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าจอมันก็จะมีหลายคนที่ เพราะว่าด้วยความที่ยุคนี้อ่ะมีกิจกรรมอะไรให้ทำมากมาย
ใช่
เออมันมีหลายคนที่จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะมีแฟนเพราะว่าสบายใจมากกับการเป็นโสดเออใช่ใช่ฉันสบายใจมากกับการเป็นโสด
ฉันอยู่คนเดียวได้แล้ว อืม
แต่ว่าก็ไม่อยากอยู่คนเดียวไปตลอดหรอก แต่ว่าไม่รู้ว่าคือการเอาใครเข้ามา
อ่ะ ทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนหรือเปล่า
เราต้องปรับ เออเราต้องปรับเพราะว่าตอนนี้เรารู้สึก settle เรารู้สึก happy 100%เลยกับตัวตนของเรา ทีเนี้ยก็อยากจะมาบอกมุมมองของการมีใครสักคนเนาะว่ามันไม่ใช่เอาใครมา
อืม
complete โดยเฉพาะถ้าคุณ complete ตัวเองอยู่แล้ว อันนี้คือแบบเป็นสถานการณ์ที่ perfect มากอะเพราะว่ามันคือไม่ใช่เอาใครมา complete แต่ว่าเอาใครมา complement อะหรือว่าเติมแต่งให้ชีวิตมันสนุกขึ้น
อืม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 
จริง ๆ แล้วการที่เราได้เรียนรู้ใครสักคนหนึ่งอย่างลึกซึ้งอะทุกความสัมพันธ์ในที่สุดแล้วมันจะสอนอะไรเราเสมอถูกปะ
ถูกต้อง
เออโดยเฉพาะถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่แบบเอ้ยไม่ตรงสเปคคุณเลยไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะชอบคนแบบนี้แต่ทำไมมันรักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยหลายครั้งมันจะทำให้เราเข้าใจอะไรตัวเองมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะเป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเลย
อืมอืมอืม
หรือว่าเขาต่างจากเรามากเช่น อยู่คนละประเทศกันคนละเชื้อชาติศาสนาคนละสังคม หรือคนละไลฟ์สไตล์หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเรารักเขามากเลยอะไรเงี้ยบางทีมันสอนอะไรเราเหมือนกันนะว่าเอ้ยเมื่อก่อนเรามีความคิดหรือความกลัวหรือ insecurities ในไหนบ้างหรือเปล่าทำให้เราได้มาแบบ reflect ได้มาตระหนักว่า เอ้ยจริง ๆ แล้วแบบเราเห็นมุมมองของตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์อะ
อืม
ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราสบายใจมันเพราะว่าเรารู้สึกปลอดภัย ถูกป่ะมันเพราะว่าเรารู้สึก secure อะหมายถึงว่า เช่นนะอ่ะเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนอ่ะเรารู้แล้วว่าเออสังคมนี้เป็นยังไงใครมาจากไหนโรงเรียนอะไรมาแต่ว่า
อืม
ถ้าเรามาเจอความสัมพันธ์ที่เฮ้ยอยู่ดีๆ ก็ไปเจอกันที่ต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนแบบเฮ้ยเราต้องทำความเข้าใจอะไรเยอะมากเช่น
นับหนึ่งใหม่อย่างนี้เหรอ อืม อืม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 
culture ของเขา
เป็นยังไง
หรือแม้กระทั่งลูกคนไทยลูกคนจีนอะจอนบางที
เออ
culture มันต่างกันมากเลยนะทำให้เราเข้าใจว่าเอ้ยแล้วทำให้เราเห็นตัวเองด้วยว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วเราเป็นคนให้อภัยได้นี่นา เราเป็นคนเสียสละได้นี่นาเราเป็นคนมีน้ำใจได้นี่นาเราเป็นคนเข้าใจอะไรขนาดนี้ได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยถ้าว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่มัน challenge เราให้เราต้องรู้สึกต้องทำความเข้าใจ เพราะว่าเราเลือกคนนี้แล้วแล้วเราอยากไปต่อ
เพราะเราอยากไปต่อ
เพราะเราอยากไปต่อ
<laughs> ก็คือแบบว่าเท่าที่ฟังมาคือจริงๆแล้วสุดท้ายปั๊บอะทุก relationship อะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงถูกต้องไหมเราไม่รู้เลยทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆซึ่งเหมือนแบบจอนจะฟังจากป๊าป๊ามาจอนก็ยังบอกเสมอว่าทุกวันนี้เขาก็ยังต้องเรียนรู้อีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืม ใช่เรา
นิสัยคนเรามันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆไหม
ใช่เราอันเนี้ยสำคัญมากคือเฟิร์นเข้าใจว่าบางคนที่รู้สึกเจ็บมาก็อาจจะถ้าสมมติว่าจะเริ่มใหม่อะไรเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ยมันต้องไม่เริ่มมันต้องเป็นคนสุดท้ายมันต้องใช่หรืออะไรเงี้ยซึ่ง
อย่าไปตั้งโกอย่างนั้น
ถ้าคุณโชคดีอ่ะมันก็ดีแต่คือเฟิร์นรู้สึกว่าสิ่งที่มัน
อืม
safe ที่สุดเพราะว่าเวลาเราตั้ง goal กับที่มันเกี่ยวข้องกับคนอื่นอ่ะมันยากเพราะมันควบคุมไม่ได้อ่ะถูกป่ะแล้วจริงๆนะคุณอาจจะเป็นคนที่หมดรักเองก็ได้ใครจะไปรู้ดังนั้นน่ะสิ่งที่คุณควรจะตั้ง
อืม
goal ไว้อ่ะก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะโอเค เราเฟิงรู้สึกว่าถ้าเราตั้ง
อืม
goal แบบเนี้ยเราจะไปไหนเราก็รอด เพราะว่าเราก็จะ enjoy กับ moment ปัจจุบันอะหมายถึงว่าถ้าเราเห็นภาพฝันด้วยกันว่าเราเออเราจริงๆเราอยากมีลูกกับคนนี้เราอยากแต่งงานใช้ชีวิตกับคนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะทำทุกวันให้ดี
อืมอื ม
แต่มันจะไม่ได้มาด้วยความกลัวหรือกดดัน
ใช่
มันจะไม่มีความรู้สึกว่าแล้วถ้าไม่รอดล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะกลายเป็นทุกคนค่อยๆเรียนรู้กันค่อยๆอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไม่ใช่มีอะไรมากดดันหรือมันไม่มีอะไรต้องมีเป็นเดิมพันนะถูกปะ
ก็คือเรียนรู้ในความเป็นตัวเองของกันและกันเพราะถ้าสมมติทั้งสองฝ่ายอ่ะอันนี้คือตามความคิดตนนะถ้าสมมติทั้งสองฝ่ายอ่ะมีความเป็นตัวเองแหละเพราะคือถ้าสมมติว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อใครอีกคนนึงมากๆมันจะกลายเป็นเราไม่รักตัวเองแล้วเราจะแบบเรารู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยมีความสุขในตัวเองหรือเปล่าอันนี้คือความคิดจนนะว่าเราอาจจะไม่มีความสุขในตัวเองหรือเปล่าแล้วมันเลยจนทำให้แล้วถ้าการที่เราค่อยๆเปลี่ยนเพื่อตามใจอีกฝ่ายหนึ่งจนทำให้สุดท้ายปั๊บเราจะรู้สึกว่าไม่รักตัวเองแล้วเราค่อยๆถอยถอยถอยความรักมันอาจจะถอยลงได้ถ้าสมมติว่าเราไม่มีความ
อืม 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 เออ อืม
จับมือกันแน่นพอ
ใช่อันเนี้ยคืออยากขยี้ประเด็นนี้นิดนึงตรงที่ว่า ทุกความสัมพันธ์มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าเราและเขาต้องปรับเข้าหากันมันแทบจะไม่มีความสัมพันธ์ไหนเลยที่แล้วเฟิงรู้สึกว่าเฟิงเห็นหลายคู่ที่อาจจะ
อืม
ตอนแรกอะบางคนรู้สึกรักคนนี้เพราะว่าคนนี้เป็นแบบ love at first sight อะ
อ่า
เห็นปั๊บปิ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในแต่ละวันอะคุณก็ต้องดูแลความรักของคุณให้ดีเหมือนกันคือเฟืองอะพอเฟืองพูดเพราะว่าเฟืองเคยเป็นคนแบบนั้นที่เรารู้สึกว่าเอ้ยตอนแรกเขาชอบเราเลยอะแล้วเราก็ปล่อยเซอร์เลยเราก็เหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะดูแลความรักมันให้ดีเพราะเราคิดว่ายังไงเขาก็ชอบยังไงเขาต้องรักเราอยู่แล้วแต่ว่าปรากฏอีกฝ่ายหนึ่งเขาสัมผัสได้ว่าเราไม่ได้มีอะไรให้เขาแบบที่เขาให้เราแล้วคนที่เขารักตัวเองจริงๆเขาก็ถอยเว้ยเออแล้วอันนั้นนะมันทำให้เฟิงรู้สึกว่าอย่าแค่แบบยึดติดกับ the idea of แบบรักครั้งแรกหรือเห็นปั๊บใช่เลยหรือว่าคู่แท้หรือเนื้อคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคนนี้คือเนื้อคู่มากี่ชาติก็แล้วแต่มันก็ยังต้องมีการดูแลการใส่ใจกันการทำความเข้าใจกันไปในทุกๆวันอันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สองเลยก็คือ
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าถ้าคุณต้องเปลี่ยนตัวเองจนคุณจำตัวเองไม่ได้แล้วจนคุณคือเฟืองอ่ะเฟืองเชื่อเรื่องการพยายามปรับเข้าหากันนะเฟืองเชื่อเรื่องนี้มากเพราะว่าคนสองคนมันต่างกันถูกปะแต่เฟืองรู้สึกว่าการปรับที่มันจะมีความหมายกับชีวิตคุณแล้วความสัมพันธ์ของคุณก็คือการปรับที่ต่างคนต่างปรับเรารู้สึกว่าต่างคนต่างชอบตัวเองในเวอร์ชันเนี้ย
อืม อืมอืม ใช่ ที่ฉันปรับ
มากขึ้น
อืม
สมมติว่าอ่ะเฟืองสมมติเฟืองเป็นคน spoil มากเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเออเราเป็นคนมีเหตุผลขึ้นว่ะเมื่อก่อนเราไม่ใช่คนแบบนี้เอ้ยเราชอบตัวเองแบบนี้มากขึ้นเรารู้สึกว่าโอเคมัน work แต่ถ้าเราอยู่กับใครที่สมมติว่าเรามีอะไรอยากจะแชร์เรามีอะไรไม่สบายใจแล้วเรารู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะพูดไม่กล้าพูดแล้วเราก็โอเคปรับไม่พูดไม่พูดแต่ปรากฏเราไม่ชอบเวอร์ชันนี้ของตัวเองเฟืองก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นสัญญาณหมายถึงว่าไม่ใช่ให้เลิกเลยทันทีนะแต่ให้เป็นสัญญาณให้มาทบทวนว่าเราจะสามารถทำอะไรได้ต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม
ไม่กล้าจะพูด อืม อือฮึซึ่งอาจจะเป็นการคุยกัน
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ซึ่งอาจจะเป็นการคุยกันซึ่งอาจจะเป็นการแบบฉายภาพให้เขาเห็นด้วยว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงเพราะว่าทุกความสัมพันธ์น่ะถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ใช่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยพออะ uncomfortable conversation หรือว่าบทสนทนาที่มันอึดอัดใจมันจะไม่เป็นมันจะไม่ทำให้เป็นจุดจบอะ
อืมเพราะถ้าสมมติว่าถ้าคนมันยังรักกันอยู่อะถ้าคนมันยังจับมือกันอยู่อะ
หมายถึง ใช
เวลาเราคุยอะไรกันอะคือเขาต้องพยายามปรับเพื่อให้
่ อืม
เราด้วยกันไปต่อได้มันไม่ใช่เป็นการคุยเพื่อปรับแล้วก็เบรกอะ
ใช่ แล้วอันเนี้ยคือสำหรับเฟืองเองโดยตรงนะเฟืองรู้สึกว่าถ้า เรามองไปที่คู่เราเรามันยังรู้สึกถึงความเป็นทีมอะยังรู้สึกว่าอยากจะไปด้วยกันต่อยังจับมือไปด้วยกันต่อเฟิร์นรู้สึกว่าอันเนี้ยคุ้มที่จะทำความเข้าใจที่จะสู้อะแต่ว่าถ้ามีใครคนหนึ่งที่แบบเออไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นรู้สึกว่าโอเคอีกคนนึงก็คือมันเศร้าแหละเอาจริงๆปะคือมันคือแบบ ทำไมวะก็ฉันยังไม่อยากจบอะไรเงี้ยแต่ว่าเออมันก็ถึงจุดที่อีกคนหนึ่งก็ต้องมาทบทวนเฮ้ยนี่เราไปไกลมากเลยนะแต่คำถาม
EP นี้เราไปไกลมากจนสุดท้ายปั๊บเนี่ยจนกำลังจะพามาย้อนกลับสุดท้ายให้มาเฟืองเนี่ยได้
อืม
สรุปให้ฟังหน่อยว่า ถ้าเราไม่กล้าที่จะเริ่มต้นมีความรักแต่เราอยากมีความรักจริงๆอ่ะเราควรทำยังไงสรุปง่ายๆสักสองสาม <laughs> ประโยค
สรุปง่ายๆคือความรักคือการเดินทาง ความรักไม่ใช่เส้นชัย เพราะฉะนั้นน่ะเหมือนเราจะเดินทางไปไหนอะเราก็แค่อยากสนุกไม่ใช่หรอ เราก็แค่อยากจะ explore อะไรไม่ใช่หรอ คือพยายามปรับ
อืม
mindset ให้เป็นแบบนี้ เพราะว่าบางทีเวลาที่เราไม่อยากเริ่ม เพราะว่าพอมันเริ่มจริง คือช่วงเวลาที่คุยกันอะไรเงี้ยมันแบบอุ้ยมันสวีทมันสนุกแหละแต่ว่าพอมันเริ่มจริง มันเริ่มมีปัญหาว่าเอ้ยมันเริ่มมีขัดข้องใจกันตรงนี้ว่ากระทบกระทั่งกันอะไรเงี้ยก็ อย่าคาดหวังอย่าคาดหวังกับตัวเองอย่าโทษกับตัวเองคือความสัมพันธ์อะบางทีมันไม่มีใครผิดใครถูกนะ
อย่าโทษไหมอย่าโทษตัวเองด้วยไหม อืม อืมอืม
เออมันคือแค่ต้องทำความเข้าใจกันแล้วก็อย่าคาดหวังอย่ากดดันตัวเอง
อืม
อันนี้เราไม่ได้อยู่ในเส้นชัยเราแค่เราเหมือนแบบเดินทางไปประเทศใหม่ๆอะคือเราจะกดดันืตัวเองทำไมว่าแบบฉันจะต้องเจออันนี้อันนี้ที่จุดนี้มันไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ ม อืม อืม
เราก็ให้เตือนตัวเองว่าถ้ามันจะ work ก็ดีแต่ถ้ามันไม่ work ก็ให้รู้ไว้ว่าเรายังมี community หรือว่ามีกลุ่มคนอื่นอีกมากมายเลยที่รักเรา
ที่รักเรา
ใช่ทุกครั้งเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะเฟืองก็จะพยายามแบบเพราะเฟืองเคยพลาดมาแล้วที่แบบทุ่มให้แฟนอย่างเดียวอะไรเงี้ยคือตอนนี้เฟืองก็พยายามจะ make sure ว่าเราใช้เวลากับเพื่อนเยอะๆนะเราใช้เวลากับครอบครัวด้วยเพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้น
อืมใช่
ซึ่งเราโตๆกันแล้วเรารู้ว่าความสัมพันธ์จริงๆแล้วมันสามารถเกิดอะไรขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นที่รักจากแค่คนคนนี้นะเว้ยเราเป็นที่รักจากหลายๆคนมากเลยแล้วก็
ใช่ยังมีคนรักเราอยู่
ใช่แล้วเราก็สามารถให้โอกาสตัวเองได้มองตัวเองผ่านเลนส์ของคนอื่นที่เรารักเราในคนอื่นอีกมากมายอะไรเงี้ย
สุดท้ายก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะจ๊ะ
เราก็ใช่เราก็ believe in love ตามเจ้าหญิงดิสนีย์ทุกคนที่พูดเลย
โอเคนี่แหละครับผมก็คือเบื้องต้นแล้วกันคร่าวๆสั้นๆง่ายๆคือใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกเกี่ยวกับความรักเนี่ยหรืออยากให้จอนมีมาคุยอะไรกับมะเฟืองอีกเนี่ยเมนมาได้คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเราจะทำอีกถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยให้สนใจทุกคนรู้สึกว่า
โอเค อืม อืม
EP นี้แบบว่าหัวข้อนี้มันสนุกเนี่ยก็เมนเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งทำกันอีกแล้วกันโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ See you
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย